ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมหมอยะชัดเจนก็กลับมาจากการไปดูแล ชาวสวนนะครับ ดูแลสมาชิกชาวสวนทุเรียนที่อ่าวใหญ่ สวนทุเรียนอ่าวใหญ่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เก็บเงินเก็บทองจับเงินจับทองใส่กระเป๋าเรียบร้อย ก็เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียน ผมหมอยะชัดเจน อยากจะอธิบายให้กับพี่น้องชาวสวนที่ทำสวนทุเรียนทราบถึงพฤติกรรมของทุเรียนกันก่อนนะครับ โดยทั่วไปในลักษณะของผลไม้มายืนต้นอย่างทุเรียน เมื่อให้ผลผลิตแล้วนะครับ พฤติกรรมเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเนี่ย จะแบ่งเป็นสอง พฤติกรรม พฤติกรรมแรกก็คือพฤติกรรม ที่เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็จะต้องมีการฟื้นฟูต้น ต้องมีการทำให้แตกใบอ่อน ก่อนที่จะทำผลผลิต ในฤดูต่อไป พฤติกรรมนี้นะครับ ถ้าในศัพท์ของทางหลักวิชาการเรียกว่า vegetative growth หรือ การเจริญเติบโตทางด้าน ลำต้นกิ่งก้านสาขา อีกพฤติกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่ เกิดขึ้นหลังจากมีการจัดการสะสมอาหาร และออกดอกจนถึงเก็บเกี่ยวลูกนะฮะ ออกดอกเป็นผล ผลเล็กผลโต จนถึงการตัดลูกนะครับ พฤติกรรมตัวนี้เรียกว่า reproductive growth นะครับ นั้นจะเข้าใจกันง่ายๆว่าจะมีสองแบบ สรุปสั้นๆนะครับ ถ้าทุเรียนตัดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูแลให้ทุเรียนมีการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านสาขาลำต้นระบบราก ให้มีความสมบูรณ์ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่กระบวนการชักนำหรือเปลี่ยนแปลง อย่างที่ชาวสวนทั่วไปเรียกว่าสะสมอาหาร เพื่อให้เกิดการออกดอก นะครับ ก็จะเป็นอีกพฤติกรรมหนึ่ง วันนี้ผมหมอยะชัดเจนนะครับ อยู่ทางภาคตะวันออก ทุเรียนก็ใกล้หมดฤดูกาลของปี หกหก แล้วนะครับ งั้นต่อไปก็คือการฟื้นฟูสภาพต้น การฟื้นฟูระบบราก การชักนำให้เกิดการแตกกิ่งก้าน นะครับ อันนี้คือหัวใจที่สำคัญ เปลี่ยนรากกระชากใบ กระตุ้นรากให้เกิดการแตกใบใหม่ ต้องจัดการดูแลอย่างไรนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ